ลอบแตก กบสิออกโอ้ยเกือบมาดูนะค่าอยู่จะรออยู่สองตัวครับแต่ตัวนี้ครับสิออกแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับ พบกันอีกแล้วพบกันอีกแล้วกับช่องตามใจฉันครับ มื้อนี้ มาเบิ่งผลงานการใส่กบ ใส่ลอบนะครับมื้อเช้านี้ มื้อวานนี้ก็ไปซื้อลอบมาเพิ่ม อีก5 อันครับ ยามเด้เห็นได้ดีได้ลอบครับ ก็เลยไปซื้อมาเพิ่ม แต่ว่า สาวน้อยตกน้ำ บ่ปันไดครับ ของคลิปที่แล้ว ใส่ไป6 หลังได้กบแค่2 ตัวครับ เมื่อวานนี้ก็เลยไปซื้อลอบมาเพิ่มครับ ไปพี่น้อง โอ้หลายใหญ่ห้างไปเบิ้งหลังแรกกันเลยครับ ใส่หมองเก้าที่ลูกชายใส่หมู่บ้านนี่มันบ่ได้ครับ เห็นโตกบแต่บ่ได้ เลยเรามาซ้ำเบิ้งครับ อันเด้ครับ มันมีกบอยู่ก็ยังวะ แต่ลูกชายใส่จังไหนบุ บ่เขาสองครับพี่น้องเขาสอง เขาสองเด้อครับ หนึ่งสอง สองตัวสองตัวครับ สองตัวพี่น้อง ปลานี่กบหลายเด้อครับ เอา ปลานี่กบหลายถือว่าหลาย เอาเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู ฟึบฟึบให้พี่ให้น้องดู นี่ตัวแรกครับ นี่ตัวที่สองครับ แต่ว่ากระบอกใหญ่ปานใดครับ ไปพี่น้องไปเบื้องหลังต่อไปครับ ครับหลังนี้เป็นสาวน้อยตกน้ำนะครับ สาวน้อยตกน้ำใส่ไว้ ครับพี่น้อง มันเบื้องหน้าเขามันแม่นอยู่ครับตัวใหญ่ครับกบ ว้ายได้เสยครับ มันต้องใส่จังซี่บัดใดครับ พุ่นน่ะโอ้ยอิ่มแองแป้งเนาะกินจนท้องไข่ครับพี่น้อง โอ้ว่าแต่มันบ่เขาบ่เขามันเขาอยู่เด้อพี่น้อง มันเขาอยู่ครับ ไปไปไปเบื้องหลังต่อไปครับ ครับหลังนี้พี่น้อง คลิปที่แล้วเฮาก็ใส่ไปครับผมก็มาซ้ำของเก่าอีกคือเก่า อันซ้ำของเก่ากะกะว่ามันมีกินเหยื่ออยู่แล้วก็เลยต้องมาซ้ำลองเมืองครับพี่น้องมันสิมีบ่ไปเบิ่งกัน อันเด้ครับมันก็มีอยู่เด้อล่ะครับเห็นบ่ กบมันมาเรื่อยๆก็ยังวะ เห็นบ่โอ้บักฮานี่ กินปลาเค็งเบิดจนท้องไข่ครับพี่น้อง ได้อีกคือเก่าครับ ตัวหนึ่ง หนึ่งตัว เขาทาอยู่เด้พี่น้องรอบนะ อันนี้ลอบใหม่นะครับนี่ สีม่วงๆ ได้ม่วงๆ นี่ลอบใหม่ครับ ซื้อมาหมาดๆ ว่านนี่ครับ ไปเบิ่งอันต่อไปพี่น้อง หลังนี้ก็ลองมาใส่อยู่คันนาเพิ่นลองเบิ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิเป็นแนวใด มาเบิ่งกันครับ เอ้า มีกบอยู่ครับพี่น้อง มีกบอยู่ โอ้ เขาท่าครับ ลอบซิ่งครับ ลอบซิ่ง เขาท่าอยู่ครับ บ่เป็นเหือเด้ เขาท่านี่บ่เป็นเหือเด้ครับ เขาท่านี่แม่นลอบครับ โอ้ ใส่สวยครับ ตัวนี้ ใส่สวย ใส่สวยพี่น้อง นี่ เอา ช็อก ช็อก หงายท้อง หงายท้องโชว์ครับ โอ้ ไปไปพี่น้อง ไปเบิ่งหลังต่อไป มื้อนี้ตื่นสวย มาสายแล้ว โอเคครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งกันครับ หลังนี้สิเป็นจังได ใส่อยู่ในไฮ่นาอีกคือเก่า ข้างนาเพิ่น ห้วย มันคือบ่มีครับ พี่น้อง ฮู้ เป็นหยังล่ะ เขียดว่ะ เขียดหรือกบน้อยครับ มีตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวน้อยหน่อย เขียดอีโม่ครับ เขียดพี่น้อง เขียด โอ้ย ปลาเข็งก็ยังอยู่คือเก่าครับ แทรดแทรดแทรด แต่เขียดอีโม่ตัวหนึ่งครับ ไปเบื้องหลังต่อไปครับ หลังนี้ใส่อยู่ข้างร่องน้ำครับ ฮ่องน้ำเพิ่น เป็นจังไดบุ เอ้า ได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีตัวเดียว ไอ้ มันคือบ่เข้าเป็นหมู่ คือหมู่บ้านมื้อก่อนนี่เด้อวะ โอ้ แต่ว่ากบเรานี่ใส่งามเด้อครับ บ่น้อยเด้ บ่น้อยเด้อครับ พี่น้อง นี่ เห็นปะ โอ้ พุ้นนะ ใส่งามเด้อครับ พุ้นนะ ไปไป ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เต้นเต้น ครับ มาเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังนี้ ห้วย น้ำแห้งนี่จากป่าครับ นี่ได้ปะเนาะ โอ้ มดเจาะ มันที่เขาอยู่หวะ มีแต่มดน่ะ โอ้ เอ้า มีเสยครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ครับ อันนี้ตัวบ่ใหญ่ นิดนึง หนึ่งตัว สุดยอดโอเคครับผม เอา ลงไปล้างตุ่มก่อน ลงไปล้างรอบก่อน ไปมาเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้สิเป็นสาวน้อยตกน้ำครับ บ่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับ สาวน้อยตกน้ำ มีกบบ่ มีกบบ่ อู้ ห้อยก็ห้อยแท้ห้อยว่าครับ แต่ว่า โอ้มีอยู่ตัวนึงครับโอ้เขาอยู่ครับตัวน้อยกบน้อย แอบแอบได้น้อยโอเค ว่าทำได้ใส่กบด้วยครับเขาต้องใส่น้ำรองน้ำจังซี่ล่ะกบมันมาสิมาอยู่หาอยู่หากินน้ำรองน้ำไหล มาเบิ่งครับหลังนี้ครับ เฮ้ย มีสองครับพี่น้องเห็นบ่สามครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสามตัวครับ โอ้ เอาเดี๋ยวล้างให้เบิ่งนะครับเด้อ เห็นบ่ครับผมว่าแล้วครับ ทำเด้มันนี่ส่วนมากมันจะอยู่จังซี่ นี่ครับร่องน้ำไหลจังซี่ครับ มันมาครับ มึงครับหนึ่ง สอง สามตัวครับพี่น้องสามตัวโอ้แก้วแก้วแก้ว โอ้ ฮึบฮึบ ฮึบ หลังนึงนี่สี่ตัวด้วยครับบ่แม่นสามตัวมีกบหน่อยมีอีกตัวหนึ่ง โอ้เบิ้งอันนี้ครับ มันคือตัวนี้อย่างมุนี่ครับ โอ้จัก จะเป็นอันนั้นก็ทรงสีงามอยู่ครับ มีสองต้นครับ โอ้แต่เขาเอิ้นต้นหยังบุนี่ ไปเบิ้งหลังต่อไปครับ ต้นนี้หยังบุงาม งามอยู่ใส่บ่ไก่กันครับบ่ไก่กัน ที่เรียกว่ามันมีสามหลังนึงนี่เบิ้งไปมามีสี่ครับ อันนี้ก็ใส่ใกล้ๆกันครับ นี่ครับร่องน้ำเดียวกัน เบิ้ง ฮึบ โอ้เกือบตก เอามีอีกแล้วครับมีอีกแล้วพี่น้อง หนึ่งสอง สอง สองครับพี่น้องสอง สามครับพี่น้อง หนึ่ง สองสาม สามตัวครับพี่น้องอู้ บัดได้ครับ มันอยู่จังซี่ครับกบครับ สามตัวพี่น้องสามตัว โอ้ มันสุดยอดนะครับ อึบ ขึ้นได้ปะล่ะนี่ อึบ สามตัวพี่น้องสามตัว โอ้หลอบกระทิพัง หลอบว่ามันจะแตกครับ โอเคครับ พี่น้อง ผมว่า ตอนมาใส่ครับขี่ผ่านพอดีเห็นเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วใหม่ๆกินขี้ตมคือจะหอมแท้ครับ เลยมาลองวางมึงครับมาวางหลอบเบิง มาเบิงกันครับที่เป็นจังได มาดูกันครับพี่น้องมึงดูมึงดู เอามีอยู่ตัวพี่น้อง หนึ่ง โอ้ตัวส่วนมากที่เป็นเขียดครับ มีกบตัวเดียว ตัวเดียวอีหลี กบตัวเดียวที่เหลือเขียด โอ้ยกบสองอยู่ครับ กบสอง กบสองเขียดสองครับตัวน้อยครับตัวบ่ใหญ่ กินขี้ตม กบสอง เขียดสอง บุญอ่ะส่วนซานส่วนซานเขียดอีโมน้อยกบน้อย เอา ก็ถือว่ายังได้อยู่ครับ ถือว่าบ่พลาดเนาะ ไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง เบื้องหลังต่อไป โอเค ครับถ้าเบื้องหลังนี่สาวน้อยตกน้ำครับหมู่บ้านนี่ก็ใส่หมองนี้เด้ในตัวหนึ่งครับหมู่บ้านนี่แต่มือนี้ สิเป็นเท่าใด โอ้ย บ่ปันใดครับ สาวน้อยตกน้ำ บ่ปันใดบ่ปันใด มันบ่เป็นธรรมชาติปะเนาะ ให้มันให้โดดมากินเนาะ บ่ผ่านครับ บ่ได้ครับบ่ได้ หลังนี้สิว่ายามเก่าก็ว่าได้ครับใส่หมองเก่า ลองเมือง
ยามต้มมาได้บ่
ได้อยู่ครับยาย พี่น้องครับ มันหยังน้อบัดนี้ครับ
อย่างค่ายเฟซไปสอบหุ่นลงเฟซ
งูเข่ายาย
นั่นน่ะ
งูครับบัดนี้ครับ
ว่ามันกบเสีย
โอ้
โอ้
งูครับ
ปล่อยมันตัว
เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวมันออกได้ล่ะ
โอ้ได้หลายต้นเนี่ย ปล่อยออกแล้วล่ะซุ่มขึ้นมามันก็เป็นร้องเข้าไปแล้ว
หลังนี้ โอ้ยรถไถห่างรถไถห่างผู้ใดบุมันจอดไว้ครับ หลังนี้ที่เป็นสาวน้อยตกน้ำนะครับสาวน้อยตกน้ำ แต่ว่า เปรียบเทียบกันแล้วระหว่างสาวน้อยตกน้ำ กับ ลอบสู่ลอบบ่ได้เด้อครับพี่น้อง หลังนี้สาวน้อยตกน้ำ ปาด ทั้งห้อยกบ ทั้งห้อยอีหยัง อ้อมเต็มครับ แต่ว่า บ่เข้าครับพี่น้อง มันหาหม่องทางเข้าบ่ได้นะ โอ้ บ่เข้าพี่น้อง เดี๋ยว บัดนี้สิเปลี่ยนแผนแล้วครับ สิเอาใช้ตลอบดอก สาวน้อยตกน้ำบ่ผ่านครับ ห้อยเต็มแต่หาทางเข้าบ่ได้ โอเคครับพี่น้อง กลับไปเบิ่งงูกัน หลังจากเปิดปากลอบไว้ ก็เลยพยายามตุ่มหลังไม้ลอบหลังไม้มาเบิงโอ้มันออกได้อยู่ตัวครับเนียนไปแล้ว โอ้ หามเอ้ย ยามเก่าได้งูครับบ่ได้กบคือเก่าครับ เอาไปเบิ้งหลังไม้พี่น้อง งูมันก็เข้าไปแล้ว ออกไปแล้ว เอ้า เฮ้ย ลอบแตกครับพี่น้อง ลอบแตก กบสิออก โอ้ย เกือบ เกือบ มาดูนะ คาอยู่ จะรออยู่ สองตัวครับ แต่ตัวนี้ครับ สิออกแล้ว โอ้ย ต้องไปซ้อมใหม่ครับ มื้อแลงนี่ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ อื้อ อื้อ โอ้ คาท้องครับ กินอิ่มหลายคาท้องออกบ่ได้ สมหนังบ่ โอ้ อึบ ลอบแตกครับ <laughs> ได้สองครับ หลังนี้ครับ ไปพี่น้องไป ครับ สำหรับหลังนี้ครับ ลอบจะเป็นหลังสุดท้ายครับ ใส่หม่องเก่าอีกคือเก่าครับ แต่ว่า เอ้า ซุมื้อเข้าสองครับ เอ้ย มื้อนี้เข้าสองครับ ซุมื้อเข้าตัวเดียวครับ พี่น้อง เข้าตัวเดียวครับ ซุมื้อนะ แต่มื้อนี้ได้สองครับพี่น้อง หม่องเก่าเด้อ หม่องเก่านี่ครับ หม่องเก่า โอ้ มันมาใหม่อีหลีครับ กบนะ ได้สองครับมื้อนี้นะ โอ้ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ระหว่างลอบกับสาวน้อยตกน้ำครับ สาวน้อยตกน้ำ รอบหน้าคือสิบ่ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกครับ มันบ่เข้าครับ จังใดกะฝากพี่ฝากน้อง กดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ช่องตามใจฉันครับ กับคลิปใส่ลอบกบครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ จังใดก็ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ